ถ้าไฟดับนี่คือผมแล่นอีหลีเลยครับพี่น้อง สยองกว่านั้นก็คือว่า ผมมาฮอดห้องค่อยคิดออกว่ามื้อนี้คือแรม 14 ค่ำ ทำให้ขนหัวลุกอยู่เด้อครับ สำหรับบุญข้าวประดับดิน เคยได้ยินแต่ผู้เฒ่าเพิ่นบอกไว้ว่า เดิกๆ มาเพิ่นสิพากันคอนกะต่ามาเอาห่อข้าวน้อย ลมก็พัดเย็นจ่อยๆ ขนคิงลุกกะปานนั้น สำหรับมื้อคืนนั้นก็ผ่านพ้นไปด้วยดี บ่มีอิหยังออกมาให้เห็น ส่วนกลางเว็นมื้อนี้ผมมางานเกษียณของสมาคม ชมรมรองผู้อำนวยการสถานศึกษาก็ได้มาพบปะสังสรรค์กัน บรรยากาศนั้นก็เต็มไปด้วยความอบอุ่นของพี่ๆ น้องๆ ทั้งรองเก่ารองใหม่ก็ได้แชร์ประสบการณ์ซึ่งกันและกัน ส่วนตัวผมนั้นก็ขอร่วมแสดงความยินดีกับพี่ๆ ที่จะมีเวลาพักผ่อนอยู่กับครอบครัวอย่างเต็มที่ ส่วนว่าตัวผมนี่อีก 24 ปีกว่าจะเกษียณ สู้กันต่อไปครับพี่น้อง ผมมองว่ามันเป็นวัฏจักร คนเก่าไปคนใหม่ก็เข้ามาหมุนเวียนสับเปลี่ยนกันอยู่แบบนี้ ตั้งใจเฮ็ดหน้าที่ของตัวเองให้ดีก็พอละเนาะครับ กลับจากสมาคมแล้วผมเฮ็ดกับข้าวกินแบบง่ายๆ เพราะยังมีอีกหลายอย่างที่ผมต้องฟ้าวเคลียร์ในคืนนี้ จักว่าสิมีเวลาได้นอนหรือบ่นะครับพี่น้อง มองเห็นผมแกะสะตอแล้วพี่น้องคิดว่าผมสิเฮ็ดเมนูหยัง ตั้งใจฟัง ผมสิเฮ็ดสู่เบิ่งเมนูกุ้งผัดสะตอ เคล็ดลับความแซ่บนั่นเนาะต้องใส่กะปินำเด้ครับ แล้วเพิ่มหมูสับลงจักหน่อยค่อยสิลงโต ผัดโชว์ไปกะเทิงจามเทิงไอไปนำครับ สำหรับห้องข้างๆ ก็ย้านเพิ่นเหม็นไปนำอยู่เด้ครับพี่น้อง ก็เที่ยวจอบมองว่าเพิ่นสิไอสมัครไปนำบ่ พอบ่ได้ยินเสียงก็ฮู้สึกโล่งใจ ว่าบ่ได้เด้ครับ อยู่นำกันเฮาต้องฮู้จักเกรงใจเพิ่นนำ ถ้าสิทำเมนูยากๆ นี่ก็ต้องเบิ่งเวลา ต้องกะว่าสิรบกวนห้องอื่นบ่ ส่วนผัดสะตอของผมตอนนี้ก็เสร็จแล้ว เป็นแนวใดแน่ครับ เป็นตากินบ่ มาเด้อครับบัดนี้
ครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง มากินข้าวเด้อครับมื้อนี้ เฮ็ดแนวกินง่ายๆ เพราะว่างานหลายครับ งานที่จะต้องส่งมื้ออื่นนี่หลายแฮง ก็เลยมาสะตอผัดกุ้ง ผัดกะปิ ถ้าบ่ใส่กะปินี่บ่แซ่บ จริงๆ ว่าจะทำไข่ดาว แล้วก็ไข่เจียว แต่ว่าไม่ทำ เพราะว่าขี้คร้าน ต้องฟ้าวไปเฮ็ดงานต่อครับ มีภารกิจทั้งวันเลยครับวันนี้ ตอนเช้าไปงานเกษียณของรองผู้อำนวยการโรงเรียนมัธยมศึกษาสุรินทร์ สมาคมจัดนะครับ พี่น้องก็สิว่า โอ๊ย มื้อนี้มันกินข้าวเจ้า มันเว้าไทย สิว่า ซุมื้อมันเว้าลาวโปกๆ อยู่ ทุกวัน ปกติทุกวันจะกินข้าวเหนียวเนาะ วันนี้มากินข้าวสวย ผัดแบบไม่ได้ชิม ปรุงเสร็จคิดว่าอร่อย ตักออกมาเลยครับ ผลปรากฏว่าแซ่บอีหลี เมนูง่ายๆ แล้วก็สุกเร็ว ไม่ต้องใช้เวลานาน ปกติเห็นแต่ผมกินแต่ป่น ตำบักหุ่ง บ่ซั้นก็แกงหน่อไม้ อย่างอื่นก็กินเป็นคือกันอยู่ครับ โอเคครับพี่น้อง คลิปนี้ผมต้องขออนุญาตขอตัวก่อนนะครับ เพราะว่าผมมีภารกิจ มีงานที่จะต้องส่งมื้ออื่นเป็นงานด่วนนะครับ ประเมินนะครับ ว.PA นะครับ ค่อยมาพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะครับเนาะ สำหรับมื้อนี้ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะครับ ที่เข้ามาเบิ่ง มาเป็นกำลังใจให้ผม แล้วก็บ่ไปไส มาเบิ่งใหม่ในคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย